สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจากงวดประจำวันที่ 1 เดือนธันวาจากเดือน 12 2568 เนาะมาพบกับแนวทางของแอจอยคือเก่าแล้วกะ ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยของงวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 มื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผล งวดที่แล้วกันก่อนเนาะสำหรับ รัฐบาลไทยของเฮาจ้า สูตรเดิมสูตรหลัก แนวทางคนที่ 16 เดือน 11 จ้า สำหรับแนวทางงวดประจำคนที่ 16 เดือน 11 แนวทางเลขเด่นไฮเด่น 4 กับ 8 วิ่งลูดจ้าชุดกันเด่น 3สำหรับโพ้นจ้า บน 145 ล่าง 37สำหรับแนวทางของเฮาเนาะ บนมา145เมื่อนี่ขามเลขพี่น้องว่าแล้วเลขพี่น้องนี่ค่ะปุ๊บมาปั๊บเปปกติจับ เมื่อนี่ดันขามเนาะ46 47 48 49มา45จ้ะเด่น4ของเฮามาจ้ะสำหรับบนสายวิ่งสายลูดถ่ายยิบจับ4ไปวิ่งไปลูดมาบนเนาะ4หาเด้อจ้า ล่าง37 37เข่า ตรงๆจ้ะชุดกันเด่นนี่คือมาครบเนาะ เด่น4สุดเด่นนี่มา4หาแต่จับผาดไป ชุดกันเด่น3มี3คู่มา37ตรงๆเน้นพี่โตจ้ะ สำหรับ3ตัวบนนี่ถือว่าผ่านไปเนาะบ่ไกลบ่เคียงจาก3ตัวบนของเฮาโอเคแต่สำหรับแนวทางไว้รัฐบาลไทยงวดประจำคนที่16เนาะสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจะปังจะทางจอทางลูดเลยตัวนี้ สำหรับ สายด่วน6คู่เด่นของเฮาเนาะสายด่วน6คู่เด่นของเฮานี่คือให้เด่น3กับ5เบิ่ง สำหรับ3นี่ ไปบ่ถึง37ชุดสูตรเดิมสูตรลักของเฮาเด่น3ชุดกันให้เด่น3ข้าม34เอา35 36มาถึง37พอดี สำหรับสูตรเด่นดันบอกข้าม34มาถึงแค่36โอ้โห เด่นวิ่งลูดมาสำหรับบน4 5 หา4เด่นของเฮาเด่นวิ่งลูดของเฮา โอ้โหสายวิ่งสายลูดไทยยิบจับไปวิ่งไปลูดสายด่วน6คู่เด่นนี่ หวานหมู สำหรับมื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของเฮาสูตรเดิมสูตรหลักมื้อนี้จะแนวทางเลขเด่นให้1กับ5จ้ะเด่น1เด่นหาตัวเก่าตัวเนี้ย1กับ5วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดแต่การนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ จับให้เป็นแนวทาง เด่นละ4คู่จ้า เด่น1 1 2 1 3 1 4 1 5สำหรับเด่นหารุ่นหาจะจับคู่5 6 5 7 5 8 5 9กันจากกันเด่น4โอ้โหชุดกันนี่ก็เด่นโตเก่าเนาะ4 5 5 4รอบที่แล้วมาบน4 6 4 7 4 8จ้ะ สำหรับรอบที่แล้วนี่ เกือบเด้งบนล่างเนาะดันขาม4 5ไปซะ สำหรับ3ตัวบนจะ5 5 8 3 3 4 1 4 6 3 9 1 3มีแต่3อย่างเดียวเลย3ตัวบน สำหรับตัวเน้นของเฮาจ้า3ตัวบนเน้น341กับ583ชุดกันจ้า46 47 48เน้น47เด่นหารุ่นหาชุดเด่นของเฮาเน้น56 58 12 14สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาสูตรเดิมสูตรหลักจะแนวทางเมื่อนี้ตามนี่เลยจะลงให้2สูตรจะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาเนาะ สายด่วน6คู่เด่นเจอกันวันที่1จะลงให้2สูตรเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะเลือกมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีก ทีหนึ่งละกันเนาะมีเข้าละก็มีหลุดเนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะคำนวณได้ ตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะมีตัวมักคอยตามบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้จ้า มื้อนี้ก็ขอมาปังๆเด้งๆโตเน้นโตเจาะเต็มๆบนล่างละกันเนาะที่สำคัญจะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า